สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ วัสดุและสสาร เรื่องความยืดหยุ่นของวัสดุ วันนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับคำว่าความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปศึกษาเกี่ยวกับความยืดหยุ่นของวัสดุกันได้เลยค่ะ
สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ
สภาพยืดหยุ่นคืออะไรนะคะ เด็กๆเขาบอกว่าสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเป็นสมบัติของวัสดุนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงสภาพเมื่อเราออกแรงกระทำนะคะ และพอเราหยุดออกแรงปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะกลับสู่สภาพเดิมได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างฟองน้ำนะคะ เด็กๆเวลาเราออกแรงบีบฟองน้ำเนี่ยนะคะ มันจะเปลี่ยนรูปร่างนะคะ แต่เมื่อเราหยุดออกแรงปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาอยู่ในสภาพเดิมนั่นเองนะคะ แบบนี้แสดงว่าฟองน้ำเนี่ยมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ เด็กๆ วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าให้เราทดสอบนะคะ โดยการออกแรงกระทำต่อวัสดุนะคะ แล้วหยุดออกแรง จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงสภาพของวัสดุนะคะ ว่ามันสามารถกลับมาอยู่ในลักษณะเดิมได้ไหมนั่นเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่กลับมาได้เนี่ยแสดงว่าวัสดุชิ้นนั้นมีความยืดหยุ่นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่กลับมาไม่ได้แสดงว่าไม่มีความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ได้แก่หนังยางนั่นเองนะคะ หนังยางเนี่ยเป็นวงกลมเลยนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราออกแรงปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างนะคะ เวลาเราเอาไปรัดแกง รัดถุงแกง หรือ ไปดึงเล่นอย่างเงี้ยนะคะ แต่เมื่อไหร่เราหยุดออกแรงปุ๊บ มันก็จะเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนั้นเรามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ยกตัวอย่างฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเก้าอี้นวม ฟองน้ำที่อยู่ในโซฟานั่นเองนะคะ จะยุบตัวเมื่อเรานั่งใช่ไหมคะ และพอเราลุกขึ้นยืนปุ๊บ ฟองน้ำก็จะกลับสู่สภาพเดิมนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งลูกเทนนิสนะคะ เวลาเราตีลูกเทนนิสกระทบกับพื้นเนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างนะคะ แต่พอเราหยุด ตีปุ๊บ มันก็จะกระดอนขึ้นมาเป็นรูปร่างเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ เด็กๆ อ่ามาดูต่อนะคะ สิ่งที่เรียนรู้ได้จาก การดูสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะ เขาบอกว่าสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเนี่ยทดสอบได้โดยการออกแรงกระทำต่อวัสดุนะคะ จำเลยนะคะ ต้องออกแรง และเมื่อหยุดออกแรงปุ๊บ ให้เราดูการกลับสู่สภาพเดิมของวัสดุ วัสดุใดที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าจะรับแรงกระทำได้มากกว่านั่นเองนะคะ และเมื่อไม่มีแรงมากระทำแล้วก็จะกลับสู่สภาพเดิมนั่นเองนะคะ เด็กๆวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยจึงมีความยืดหยุ่นที่แตกต่างกันนะคะ ในการเลือกใช้ประโยชน์จึงแตกต่างกันด้วยนะคะ อ่า คำถามชวนคิดค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง ดินน้ำมันมีรอยบุ๋ม แสดงว่าดินน้ำมันมีความยืดหยุ่นจริงไหม ข้อสอง วัสดุทุกชนิดมีความยืดหยุ่นใช่หรือไม่ ข้อสาม ลูกโป่งเป็นวัสดุยืดหยุ่นเมื่อปล่อยลมออกจะกลับสู่สภาพเดิม เด็กๆคิดว่า หนึ่ง สอง สาม ข้อใดถูกคะ อ่ะคิดตามเลยนะคะ ตามคุณครูเลยแต่ละข้อ ดินน้ำมันเวลาเรา เวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะบุ๋มถูกไหมคะ แต่พอเราปล่อยปุ๊บมันกลับสู่สภาพเดิมได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ แสดงว่าไม่มีความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ ข้อสอง วัสดุทุกชนิดมีความยืดหยุ่นจริงหรือเปล่า เด็กๆลองดูไม้บรรทัดเหล็กนะคะ ไม้บรรทัดเหล็กเวลาเราออกแรงกระทำมัน มันเปลี่ยนรูปร่างไหม ถ้ามันไม่เปลี่ยนแสดงว่าไม่ยืดหยุ่น ซึ่งไม้บรรทัดเหล็กแข็งมาก ไม่เปลี่ยนนั่นเองนะคะ ไม้บรรทัดเหล็กจึงไม่มีความยืดหยุ่น แสดงว่าวัสดุทุกชนิดมีความยืดหยุ่นเนี่ยข้อนี้ผิดนะคะ ข้อสอง ลูกโป่งเวลาเราเป่าปุ๊บมันจะยืดตามรูปร่าง แต่พอเราเอาลมออกปุ๊บมันกลับสู่สภาพเดิม ลองตอบดูนะคะ อ่า ถูกต้องนั่นเอง อ่า คำถามชวนคิดนะคะ เขาบอกว่าวัสดุใดที่มีความยืดหยุ่นบ้าง สปริง เป็นไงคะเด็กๆ สปริงเวลาเรากดมันยุบ แต่พอเราเอามือออกปุ๊บมันเด้งออกจริงไหมคะ อ่า ยางรัดของก็คือยางรัดแกง อ่า ปากกา ปากกาคุณครูว่าไม่น่าจะยืดหยุ่น ถูกต้องนะคะ ลูกโป่งยืดหยุ่นใช่ไหม อ่า ดินน้ำมันไม่ยืดหยุ่นถูกต้องนะคะเด็กๆ
นักเรียนนะคะศึกษาเกี่ยวกับความยืดหยุ่นจบกันไปแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนนะคะเปิดใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะไปหน้าที่ สิบสาม ให้นักเรียนเปิดใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ไปหน้าที่ สิบสาม นะคะ จะเห็นคำว่าบันทึกข้อมูล ตารางที่หนึ่ง ผลการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ ไปดูการทดสอบนะคะ และก็การเปลี่ยนแปลงที่สังเกต ถ้าเราใช้มือกดฟองน้ำนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ก็คือฟองน้ำก็จะยุบตัวตามแรงกดและยกฝ่ามือขึ้น ฟองน้ำก็จะค่อยๆกลับคืนสภาพเดิม นะคะ ไปดูการทดสอบที่สองนะคะ เมื่อเราใช้มือกดดินน้ำมันนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้นะคะ เราก็จะเห็นดินน้ำมันเนี่ยมันยุบตัวตามแรงกด และเมื่อเรายกฝ่ามือขึ้นนะคะ ดินน้ำมันเกิดรอยบุ๋มโดยไม่กลับคืนสภาพเดิม ถ้าใครมีอุปกรณ์นะคะ อย่างเช่นฟองน้ำดินน้ำมันเนี่ยนะคะ ให้นักเรียน ลองมาทำพร้อมๆกันได้เลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ไปดูนะคะ การระบุปัญหานะคะ การระบุปัญหาก็จะได้ว่าวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกัน มีสภาพยืดหยุ่นเท่ากันหรือไม่ อ่ะต่อไปนะคะ ไปดูคำว่าสมมุติฐานนะคะ ก็คือวัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันจะมีสภาพยืดหยุ่นไม่เท่ากัน ต่อไปนะคะ ไปดูคำว่าตัวแปรต้น ตัวแปรต้นก็จะได้ว่าชนิดของวัสดุ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัวแปร ตามนะคะ ตัวแปรตามก็คือสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนั่นเอง และ ตัวแปร ควบคุมนะคะ ก็คือความยาวของวัสดุที่ใช้ทดลอง แรงที่ใช้ในการดึงหรือกดนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลลงไปในตารางที่หนึ่งนะคะ ผลการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของวัสดุใครมี ฟองน้ำหรือมีดินน้ำมันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำมาทดลอง แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลงข้อมูลลงไปในตารางได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูฝากใบงาน วิทยาศาสตร์หน้าที่ สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนกรอกข้อมูลตารางที่หนึ่งลงไปเนาะ ทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานเข้าไปในไลน์กลุ่มวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ